ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเก้านะครับเนื่องด้วยในปีนี้นะครับกำลังจะก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนั่นเองนะครับก็ทางช่องนายเก้าเนาะก็รวบรวมนะครับ แฟนคลับนะรวมถึงคุณครูนะแล้วก็คนที่ดูช่องนายเก้ารวมถึงเด็กๆด้วยนะครับมาอวยพรให้กับแฟนคลับทุกๆคนที่ดูช่องนายเก้านั่นเองนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับนายเก้านะครับก็จะขออวยพรทุกๆคนนะที่ดูช่องนายเก้าด้วยนะครับปีใหม่นี้นะครับถ้าใครหวังอะไรนะครับก็ขอให้สมหวังในปีหน้ารวมถึงปีต่อๆไปด้วยนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจอคนที่ดีคนที่ร่วมงานที่ดีนะครับรวมถึงใครที่ยังไม่มีแฟนนะขอให้มีแฟนด้วยนะครับก็ขอให้เจอคนที่ดีๆเหมาะกับเราแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเราได้ดีนั่นเองนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิชานะคะ ก็ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้คนที่ดูช่องนายเก้านะคะ มีความสุขมากๆเลย แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด สิบเก้า กำลังกลับมาอีกรอบหนึ่ง ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ เป็นไปได้ก็พยายาม stay at home นะคะ ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน ถ้าไม่จำเป็นต้องออกไปไหนไปทำงานอะไรนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เป็นไปได้ก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ไปเลยนะคะ ช่องนายเก้าใครที่ดูช่องนายเก้าก็ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะ Happy New Year ค่ะ
ครับ ในวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เราจะผ่านยุคโควิดไปด้วยกันครับผม
Happy New Year ค่ะ ขอให้คนดูช่องเก้า ช่องนายเก้า <laughs> น่ารักน่ารักแล้วก็ เอ่อเรียนสิ่งดีๆเข้ามานะคะ
พรขอให้ครูโชคดีร่ำรวย หาแฟนสวย
ขอให้มีคนสับตะไคร้เยอะๆนะคะ ขอให้ยอดสูง
สวัสดีค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้อย่างราบรื่นค่ะ สาธุ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอให้ทุกคนช่องนายเก้ามีแต่ความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองเฮงๆ ไกลโควิด บ๊ายบาย
ขอให้ทุกคุณผู้ชมทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความรวยร่ำรวย มีความสุขในวันปีใหม่มีความสุขในวันปีใหม่ เรียนเก่ง สอบได้ มีความสุขตลอดทุกวันปีใหม่ ขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีวันปีใหม่ครับ